หลวงพ่อครับ จะถามว่าคือทุกวันก่อนนอนเนี่ยผมจะเปิด วิทยุธรรมะ ทุกวันแต่ว่า จะฟังแล้วก็จะเผลอหลับไปแล้วก็เปิดไปถึงเช้าเนี่ย จะได้บุญหรือได้บาปหรือเปล่านะครับ
อ๋อไม่ ก็ยังดีกว่าเราจะนอนฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงกุ้มอกกุ้มใจไปอะไรอะไรต่างๆใช่ไหมล่ะแล้วนอนหลับไปด้วยกับธรรมะมันยังกล่อมจิตกล่อมใจของเราให้อบอุ่นให้เบิกบานให้ผ่องใสไม่ก็เป็นบุญเป็นกุศล ดีกว่าที่เราจะมานอนฟุ้งซ่านงอนหงุดหงิดรำคาญนอนเอามือก่ายหน้าผากมันฟุ้งอะไรต่ออะไรไปฝันก็ฝันร้ายไปต่างๆนานามันไม่เป็นมงคลเลยใช่ไหม อยู่กับธรรมะนั่นแหละอยู่กับธรรมะได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน มันจะเป็นมงคลมันไม่เป็นบาปหรอกนะ
พระอาจารย์คะตอนกลางคืนจะสวดมนต์กับแม่นะคะแต่เวลาปากเราก็สวดไปแต่เรารู้สึกว่าหัวเรามันไปเรื่องอื่นๆนะคะควรจะทำยังไงเจ้าค่ะ
อ๋ออันนี้แสดงว่าในขณะที่สวดมนต์เราสวดไปด้วยความคุ้นเคยกับปากของเราไปเรื่อยๆแต่จิตเราเหม่อลอยไปที่อื่นอันนี้คุณค่าก็ลดลงเยอะ คุณค่าของการสวดมนต์จะลดลงเพราะคุณค่าที่การสวดมนต์หลักสำคัญต้องมีสติคือต้องมีความระมัดระวังกำกับจิตของเราให้อยู่กับเสียงที่เราเปล่งออกไปนะเราการสวดมนต์เราอย่าไปสวดมนต์ จนเร็วเกินไปหรือช้าจนอืดอาดเกินไปเราสวดมนต์ให้พอสม่ำเสมออรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิจิตเราก็จ้องอยู่กับเสียงที่เราเปล่งออกไปอยู่ตลอดอย่าให้วอกแวกออกไปอันนี้จะมีอานิสงส์มากมีพลังอันมากเขาจึงเปรียบเทียบว่าการสวดมนต์ที่มีสติกำกับไว้อย่างแนบแน่นเนี่ยนะมันเปรียบประดุจเหมือนบุรุษผู้มีกำลังบุรุษผู้มีกำลังแหละเอามีมีดพร้าที่คมกริบเนี่ยถางป่ามันย่อมทะลุปุโป่งไปได้โดยง่ายแต่ถ้ามีมีดอันคมกริบแต่บุรุษผู้ไม่มีกำลังอ่ะก็ ให้เจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนปวกเปียกไออ่อนปวกเปียกอ่อนเพลียอ่อนล้าไม่มีกำลังเอามีแม้มีดมันคมกับถางป่ามันก็ไม่ทะลุหรือทะลุได้โดยยากใช่ไหม บุรุษผู้มีกำลังก็เป็นสติที่หนักแน่นมั่นคง กำกับอยู่ในขณะที่เราสวดตอนนี้ไอ้มีดที่คมกริบก็คือไอ้เสียงที่เราเปล่งออกไปเป็นมงคลสุภาษิตเปรียบเหมือนอาวุธที่คมกริบในขณะที่เรามีอาวุธที่คมกริบคือคำที่เราเปล่งออกไปนั่นเป็นมงคลสุภาษิตเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็จิตที่มีกำลังหนักแน่นมั่นคงด้วยความมีสติกำกับจิตอยู่กับเสียงสวดมนต์ไปในขณะนั้นเปรียบประดุจเหมือนมีดที่คมกริบกับบุรุษผู้มีกำลัง ก็ย่อมแผ้วถางทางให้ทะลุปลุกโป่งไปได้โดยง่ายก็นำพาความสิริเป็นสิริมงคลเข้ามาสู่ตัวของเราเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นการสวดมนต์นี่มีความสำคัญต้องมีสติกำกับด้วยไม่ใช่ปากว่าเปล่าเปล่าไปแต่จิตเบื่อลอยไปถึงพรหมโลกที่ไหนก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจอันนั้นไม่ได้นะ